ประเทศไทยของเรานั้นนะคะได้รับความเชื่อเรื่องพลังของอัญมณีนะคะ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดียค่ะ ซึ่งจะมีอัญมณีอยู่ เก้า ชนิดนะคะ ที่มีความเชื่อว่าเป็นมงคลสูงสุดตามความเชื่อของคนไทยโบราณนะคะ ซึ่งจะมีชื่อเรียกว่านพเก้าหรือว่านพรัตน์นั่นเองค่ะ ความเชื่อที่ว่าอัญมณีแต่ละเม็ดเป็นตัวแทนของดาวเคราะห์ทั้ง เก้า ดวงในระบบสุริยะของเราค่ะ ซึ่งอัญมณีแต่ละชนิดนะคะ ก็จะมีเทพประจำตัวที่มีคุณสมบัติอันเป็นมงคลแตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งเทพเหล่านี้นะคะก็จะคอยปกป้องอันตรายต่างๆ แล้วก็นำความมงคลสูงสุดมาให้เราด้วยค่ะ ซึ่งเพชรนะคะก็เปรียบเสมือนกับดาวศุกร์ค่ะ ทับทิมเปรียบเสมือนกับดวงอาทิตย์ค่ะ มรกตเปรียบเสมือนดาวพุธค่ะ โทพาสเปรียบเสมือนดาวพฤหัสบดีค่ะ มูนสโตนเปรียบเสมือนกับพระจันทร์ค่ะ ไพลินเปรียบเสมือนกับดาวเสาร์ค่ะ โกเมนเปรียบเสมือนกับดาวยูเรนัสค่ะ เพทายเปรียบเสมือนกับดาวอังคารค่ะ และสุดท้ายค่ะ แคทอายเปรียบเสมือนกับดาวเนปจูนค่ะ